สวัสดีครับทุกคน เรื่องที่เราจะพูดวันนี้มันเกิดจาก เมื่อวันก่อนผมไปฟิตเนส แล้วผมเห็น จะเรียกว่าเวย์โปรตีนไหมปกติผมจะกินเวย์โปรตีนหลังจากออกกำลังกายเสร็จใช่ไหม แล้วผมไปเห็นเหมือนขวดคล้ายๆเวย์โปรตีนแต่เขาแบบว่าโปรตีนที่มาจาก plant based ผมจำยี่ห้อไม่ได้แล้วก็เลยแบบซื้อมากินแล้วรู้สึกว่า มัน มีประโยชน์ ทำไมเราต้องกิน plant based วะ <laughs> อยู่ก็คิดว่าทำไมต้องกิน plant based วะอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็เลยนึกย้อนกลับมาได้นะว่า เอ้ยตอนเด็กอ่ะผมโตมา ในร้านอาหารเจเว้ยคนรอบตัวส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยรู้นะแต่ผมโตมาในร้านอาหารเจ เพราะว่า อากงทำร้านอาหารเจตั้งแต่ผมยังจำความได้นะ วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดเรื่องนี้แหละเรื่องของ อาหารเจ Vegan Vegetarian มังสวิรัติแล้วก็ plant based อะไรอย่างนี้นี่แหละ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประเด็นการกินโลกที่แบบน่าสนใจอยู่เหมือนกันแล้วก็ในบางอย่างก็ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันเนาะก็อยากมาชวนคุยเรื่องนี้นะครับ ก็สวัสดีคนที่เพิ่งมาฟังครั้งแรกนะครับอันนี้ Sukit Talk with me นะครับ อย่างที่ผมบอกไปผมขอเล่าก่อนเลยว่า ผมเติบโตมายังไงต้องขอขีดเส้นใต้ตรงนี้นะผมอะโตมาในร้านอาหารเจก็จริงแต่ว่าผมไม่ชอบกินเจเว้ย แทบไม่กินเจเลยนะรู้สึกว่ามันไม่ได้ อร่อยขนาดนั้นมันไม่ได้อร่อยในเรื่องรสชาติอะมันสามารถปรุงได้นะแต่ว่า ในเรื่องของรสสัมผัสหรืออะไรอะ มันไม่ได้อะมันไม่ได้เมนูเดียวที่เป็นอาหารเจที่ผมกินนะคือ กะหล่ำเขาเรียกอะไรนะ กะหล่ำต้มอ่ะ หวานหวานกะหล่ำต้มเนี่ยมันก็อร่อยดีอะนะครับ สมัยก่อนเนี้ย ผมก็อยู่ในร้านอาหารเจเนี่ยแต่ก็จะแบบกินข้าวแบบปกติเลยกิน KFC อะไรเงี้ยแล้วก็ไป กินอยู่ในร้านอาหารเจนี่แหละแล้วลูกค้าก็จะมองตาขวางเลย ร้านอาหารเจของอากงผมอ่ะคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ อากงผมอ่ะก็เคยเปิดร้านข้าวมันไก่หรือกินชอปกติเขาปกติศัพท์ผมไม่รู้ว่าชอแปลว่าอะไรนะก็คือเขาบอกว่า กินชอคือกินแบบปกตินั่นแหละ แล้วก็กินเจใช่ไหม ลูกค้าส่วนใหญ่อ่ะก็จะเป็นแขกซิก ชาว ร้านอาหารเจของอากงผมอยู่ในพาหุรัตน์นะครับ ซึ่ง แถวพาหุรัตน์อ่ะพ่อค้าผ้าคือจะเป็นแขกที่นับถือศาสนาซิกแล้วคนซิกอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นมังสวิรัติจะกินมังสวิรัติแล้วมันหาร้านอาหารเจไม่ค่อยได้เนาะอาหารเจส่วนใหญ่เราจะเห็นที่แบบว่าคมคามกันก็คือช่วง เดือน9เดือน10ใช่ไหมที่แบบเทศกาลกินเจประมาณสัปดาห์หนึ่ง10วันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ดังนั้นร้านเนี้ยก็จะผมจะเจอแบบแขกซิกเข้ามา กินอาหารเจที่นี่บ่อยมากๆนะครับ อ่ะมันก็ตามนั้น แล้ว ก่อนที่มันจะมีอาหารที่มันมาจาก plant-based อะอย่างพวกแบบสเต็กเนื้อหรืออะไรที่มันแบบว่าทำมาจากพืชใช่ไหมโปรตีนที่ทำมาจากพืชอะ ไออาหารเจเนี้ยเมื่อก่อนมันก็มีแบบวิวัฒนาการมา เรื่อยๆนะอย่างเช่นว่า เบอร์เกอร์ไข่เจียว ลาบน้ำตกแต่เป็นเจนะไอ้พวกโปรตีนต่างๆอ่ะอย่างไข่เจียวอย่างเงี้ยมันเป็นโปรตีน คนที่กินเจจะรู้ดีนะครับว่า เราจะกินแต่ผักก็ไม่ได้เนาะเพราะร่างกายเราต้องการโปรตีนใช่ไหม โปรตีนเดียวที่มาจากพืชที่เราพอจะหาได้ก็คือมาจากโปรตีนจากถั่วเหลืองแล้วเขาเอาถั่วเหลืองนี่แหละฟองเต้าหู้ถั่วเหลืองนี่แหละมาแปรรูปเนาะมาทำในลักษณะแบบให้มันใกล้เคียงกับอาหารปกติมากที่สุดแบบไข่เจียวเจ สเต็กเจหรืออะไรเงี้ยผมก็เคยลองกินนะแล้วรู้สึกว่ารสชาติอ่ะมันพอได้แต่ว่า รสสัมผัสมันไม่ได้จริงเพราะความอร่อยอย่างหนึ่งของอาหารมันคือรสสัมผัสใช่ไหม ทีนี้เรื่องที่ผมอยากจะชวนคุยในวันนี้เว้ยคือ เรื่องว่า ความแตกต่างระหว่าง ในโลกใบนี้มันจะมีศัพท์ไม่แค่เจนะเจเนี่ยมันจะมาจากทางฝั่งจีนนะครับซึ่งเจนี่มันจะมีมิติหลายอย่างเลยคือ ที่มัน โลกใบนี้มันจะมีเรื่องของ Vegan Vegetarian หรือมังสวิรัติแล้วก็เจมีอยู่3อย่างนะเราตัด plant-based ออกไปนะมันมีอยู่3อย่างที่เรามาดูแต่ละอย่างก่อน วีแกน ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวีแกนเนี่ยคือ คนที่ ไม่กินแน่นอนไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่กินเนื้อสัตว์แค่ไม่ใช่แค่ไม่กินเนื้อสัตว์นะครับแต่ว่ายังรวมถึงไม่นุ่งห่มผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์เลยอย่างเสื้อหนังหรืออะไร advance หน่อยก็คือแบบ ไม่ไปสวนสัตว์ ไม่สนับสนุนการ เขาเรียกอะไรปศุสัตว์อะไรพวกนี้ คือเขาจะถือว่า คนที่เป็นวีแกนอะวีแกนนี่ไม่ใช่แค่หลักการกินรักโลกสิ่งแวดล้อมนะแต่วีแกนมันคือ การเมืองของพวกเราอ่ะการเมืองของเขาอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็น แนวความคิดทางการเมืองหนึ่งอะนะครับ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นเนาะที่แบบประท้วงเรื่องประท้วง สัตว์โลกสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มาจากกลุ่ม วีแกนนะหลายคนอาจจะเคยเห็นมาก่อนวีแกนนี่คืออะไรมาจากสัตว์ก็คือตีดๆนะไม่เอาเลยเด็ดขาดนะครับเพื่อให้ทำความใจง่าย แต่ vegetarian หรือมังสวิรัติไม่ใช่วีแกนนะ vegetarian เนี่ย vegetarian คือคนที่ ไม่กินผลิตภัณฑ์มาจากสัตว์ แต่ว่ายังอนุญาตให้ตัวเองกิน นมไข่หรือว่าน้ำผึ้งได้เพราะถือว่ามันไม่ได้ฆ่าสัตว์อ่ะมันผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์แต่ว่ามันไม่ได้ฆ่าสัตว์โดยตรงอะไรประมาณนั้นอ่ะก็จะมีความ ยืดหยุ่นหน่อยมีความยืดหยุ่นสูงหน่อยยังพออร่อยได้อ่ะการ เอาง่ายๆแค่ แค่อ่ะกินนมได้ก็อร่อยแล้ว ไข่อย่างเงี้ย แค่เรากินไข่ได้ก็อะไรอะไรก็อร่อยทุกเม็ดละกินหลายเมนูได้บนโลกใบนี้แล้วเนาะได้โปรตีนโดยตรงด้วยนะ ดีกว่าโปรตีนจากฟองเต้าหู้มากๆนะครับ แต่ทีเนี้ยผมเพิ่งไปเห็นมาไว้ว่า vegetarian เนี่ยมันก็ยังมีแยกย่อยอีกหลายสายนะ อย่างเช่นมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า lacto vegetarian เว้ย lacto vegetarian คือ lacto นี่ผมคิดว่ามันน่าจะมาจากคำว่า lactobacillus นะคือจุลินทรีย์ใช่ไหม lacto vegetarian อ่ะคือคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ กินนมได้แต่ไม่กินไข่ แล้วที่เนี้ยมันมี อีกอย่างอีกสายหนึ่งชื่อว่า ovo vegetarian ก็คือ ไม่กินเนื้อสัตว์ กินไข่ได้แต่ไม่กินนม <laughs> เพื่ออะไร อ่ะแต่ว่าสายเนี้ยเข้าใจได้มักจะเจอในคนที่แบบแพ้แลคโตสแพ้นมอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไม่อยากสนับสนุนอุตสาหกรรมที่แปรรูปมาจากนมอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีสายที่เรียกว่า lacto ovo vegetarian นะครับคืองดเนื้อสัตว์แต่กินนมและไข่ได้ก็คล้ายๆกับ vegetarian ปกตินี่แหละทั่วไปนี่แหละกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เรามักจะเจอได้บ่อยที่สุดนะก็กลุ่มที่ทานมังสวิรัติทั่วๆไปนะครับนอกจากนี้มันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า Pesco Vegetarian ซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ กินไม่กินเนื้อสัตว์แต่ว่ากินปลาได้งงไหมคือแบบพวกเนื้อสัตว์บกอ่ะหมูไก่ วัว อะไรเงี้ย ไม่กินโดยเด็ดขาดแต่ว่ากินเนื้อปลาได้หรือไม่ก็อนุญาตให้ตัวเองกินเนื้อได้ ในบางวันก็จะเป็นสาย vegetarian เป็นสายมังสวิรัติที่กินแบบยืดหยุ่นหน่อยผมว่ารู้สึกว่าโอเคสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยอยากกินผักเยอะๆแบบเพื่อดีต่อสุขภาพอะไรประมาณนี้ทีนี้มาสู่เจ เจมีความแตกต่างจากวีแกนแล้วก็ vegetarian ยังไง เจเนี่ย งดกินเนื้อ ไม่กินนม กินนมได้ไหมวะผมไม่แน่ใจ อ่ะ เจเนี่ยงดผลิตภัณฑ์จากสัตว์เช่นกันไม่กินอาหารจากสัตว์แต่ไม่รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆนะมันไม่ใช่แบบการเมืองนะคืองดอาหารจากสัตว์ไม่กินนมไม่กินเนื้อและมีอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาคือ งดพวกเครื่องเทศผัก5ชนิดที่เป็นผักของฉุนนะครับซึ่งได้แก่อะไรอะกระเทียมหัวหอมกุ้ยช่ายหลักเกียวนี่จะเป็นเหมือนกระเทียมโทนจีนนะครับแล้วก็มีเรื่องของ ใบหอมเล็กด้วยนะเป็นผักฉุนเป็นผักที่เหมือนเป็นธาตุไฟอะไรเงี้ยเขา มีความเชื่อว่าไอ้ผักทั้ง5ชนิดเนี้ย มันทำให้จิตใจเราไม่นิ่งอะฮะ คือแนวคิดของเจอ่ะมันมีความแบบ เอาเหมือนแนวคิดของหลักเซนหลักพุทธเต๋าอะไรเงี้ยเข้ามาผสมด้วยมันเป็นเรื่องของ ธาตุในร่างกายหรืออะไรเรื่องของจิตใจอะไรเงี้ย ตอนที่มันเกิดขึ้นอ่ะคือมันเกิดขึ้นในหมู่นักบวชอะไรอย่างงี้นี่แหละคือในการวิปัสสนาทำสมาธิในลัทธิมหายานในลัทธิเต๋าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยแพร่กระจายไปสู่คนวงภายนอกอะไรประมาณนี้ทีนี้วันก่อนผมมีข้อสงสัยว่าแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะ plant based มันถือว่าเป็นอาหารเจ หรือเปล่าวะเป็นอาหารมังสวิรัติไหมถ้าเรากินแบบ plant based เยอะๆอะไรเงี้ย ซึ่ง เอาจริงไปมา plant based ก็อาจจะไม่ถือว่าเป็นเจเสียทีเดียวนะ เพราะว่ามันอาจจะ คือ plant based มันเป็นโปรตีนจากพืชก็จริงอะนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีส่วนผสมของ นม หรือไข่หรือคือส่วนผสมอ่ะมันอาจจะไม่ ได้ clean ขนาดนั้นคือเรา อันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมรู้สึกว่า เราไม่รู้กระบวนการ เบื้องหลังของอาหารที่มันจาก plant based เนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามีความแปรรูปสูงกว่าอาหารมังสวิรัติหรือว่าอาหารเจอื่นๆอีกอะคือการที่เอาถั่วเหลืองฟองเต้าหู้อะไรเงี้ย มาทำเป็นเนื้อเป็นไข่ อะไรเงี้ยเรายังพอ get ยังพอเข้าใจได้ไปแต่ว่าการสกัดพืชแบบทำให้เนื้อเหมือนเนื้อเลยอะไรเงี้ยเราก็ ไม่แน่ใจเนาะมันมีความแบบไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะครับ แล้วบางคนไม่ชอบแบบกิน plant-based เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีโซเดียมเยอะอะไรพวกนี้เยอะนะ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันดีต่อสุขภาพจริงไหมแต่ว่าหลักๆที่คนกิน plant-based ก็จะพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพื่อลดโลกร้อนใช่ไหมการลด ไอ้ก๊าซเรือนกระจกอะเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยจากปศุสัตว์อุตสาหกรรมสัตว์อะผมเคยไปอ่านอย่างนึงมาว่า ก๊าซมีเทนที่มาจาก ตดของวัว โอ้มันปริมาณเยอะ ทำลาย ชั้นโอโซนมากกว่าจากรถยนต์หรืออะไรอีกอะไรเงี้ย ก็หนักอยู่เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งเว้ยที่ผมรู้สึกว่า มันตอนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ค่อย make sense นะคือ เราอะผมเป็นคนหนึ่งที่ออกกำลังกายใช่ไหมแล้วแบบว่าก็อยากกินอาหารเพื่อสุขภาพอยากกินผักเยอะๆอยู่เหมือนกันแต่รู้สึกไหมว่าไออาหารที่มาจาก plant-based หรือว่าพวกสลัดหรือว่าอาหารคลีนอะไรเงี้ย ทำไมราคามันแพงจังวะถ้าเกิดเรารณรงค์อยากให้ งดเนื้อสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ย ทำไมเราไม่ทำให้มันราคา มันถูกลงแล้วก็จับต้องได้หน่อยอ่ะหรือว่าไอ้ที่แบบวันก่อนที่ผมกินขวดเวย์โปรตีนนี่มันก็ขวดละ50 บาทแล้วอะ40-50 บาทแล้วอะก็รู้สึกว่าแพงพอสมควรเลยอะนะ นอกจากเรื่องการกินเนี่ยแล้วผมก็ยังไม่เข้าใจถึง เรื่องของการ ไม่กินเนื้อ เหมือนกันอันนี้ก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะอ่ะอิสลามไม่กินหมูเป็นข้อเรื่องของข้อศาสนาอันเนี้ยผมรู้แต่การไม่กินเนื้อเนี่ยอันเนี้ยผมสงสัย คนไทยส่วนมากเลย คนไทยส่วนมากบอกว่าตัวเองกินหมูใช่ไหมแต่ว่าไม่กินเนื้อคือไม่กินสัตว์ใหญ่รู้สึกว่าบาปผมก็รู้สึกว่า วัวหนึ่งตัวกับหมูหนึ่งตัว มันบาปไม่เท่ากันหรอ หรือยังไงแล้วบางคนอ้างว่า นับถือเจ้าแม่กวนอิม เลยไม่กินเนื้อ ผมเลย ไป อ่ะ ถ้าเป็นพราหมณ์ฮินดูอ่ะยังเข้าใจได้ว่าอ๋อไม่กินเนื้อเพราะว่าวัวเป็นพาหนะศักดิ์สิทธิ์ของพระศิวะอันนี้ยังพอเข้าใจได้ แต่ผมไปรู้มาว่า คนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมในประเทศจีนเขากินเนื้อกันนะแล้วทำไมในไทยไม่กินเนื้ออันนี้ผมสงสัยใครมีคำตอบให้ผมบ้างก็สุขิตทอล์กวินีวันนี้ที่ชวนคุยก็มีแต่เรื่องประมาณนี้แหละครับคือเรื่องของอาหารเจ vegetarian หรืออะไรอะไรอะไรประมาณนี้เนี่ย ผมเคยเจอดราม่าอะไรนึงอ่ะที่แบบว่า บางทีอ่ะ พวกวีแกนก็แบบหัวรุนแรงเป็นลัทธิการเมืองอะไรอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะถ้า ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังเนี่ยมีใครที่เป็นสายวีแกนหรือเป็น vegetarian หรืออะไรบ้างลองมาแชร์ให้ฟังหน่อยว่าแต่ละคนน่ะ มีจุดที่เริ่มต้นกินเจหรือว่าเริ่มต้นกินมังสวิรัติกันเพราะอะไรเนาะแล้วตั้งแต่เรากินเนี่ยเราทำรู้สึกว่า ชีวิตเป็นยังไงบ้างสุขภาพเราเป็นยังไงบ้างลองมาแชร์ให้ฟังกันหน่อยครับโอเคสุขิตทอล์กวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่ามาเมาส์มาพูดคุยแค่ประมาณนี้แหละครับไว้เจอกัน สัปดาห์หน้านะครับบ๊ายบาย